โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่เกม มินิเวิลด์ เซต้านะฮะ วู้ วู้ เงียบ โอเค ปิดคลิปก่อนนะฮะ พาม วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตบนยาน เอ้ย ดาวอวกาศนะฮะ แต่ว่าดาวอะไรวะ ไม่จำไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้เล่นนาน ดาวฟาร์มาสปะ เฮ้ย น้ำนรก แบบนี้นะฮะ แมปผจญภัย แป๊บนึง นี่ครับ แป๊บนึง แป๊บนึง โอเค มันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าขออภัยด้วย นี่ก็คือ มินิเวิลด์บล็อกอาร์ตที่ นี่คือแมปผจญภัยนะฮะ บอกเลย คืบหน้าไปไกลแล้วนะฮะ ทุกคนอยากให้ทุกคนดูตรงนี้มากเลย ฟาร์มข้าวอันมโหฬารนะครับ ที่สร้างมานะครับ นี่ นะฮะ ก็จะเป็นฟาร์มข้าว โอ้โห นี่แครอทหรืออะไรวะเนี่ย แครอทหรือมันฝรั่งก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ย จริง หรือว่าอันนั้น ไปช่างมันเถอะครับ วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตบนดาวโฮรัส โฮรัสจำชื่อได้แล้ว ใช้ชีวิตบนดาวโฮรัสนะฮะ เรามี 31 เลเวลแล้วนะ มี 31 เลเวล นี่โฮรัสนะฮะ ความอันตรายสูงนะฮะ นั้นเราก็จะไปกันนะครับ 6 5 4 3 ช้ามากนะฮะ รอแป๊บนึงละ มาแล้ว วู้ โอเค นี่คือบ้านบนอวกาศนะครับ อุ๊ย ไอ้นี่ อุ๊ย มาแต่ไหนนี่ ต้องยิงด้วยระยะไกล อึ๊บ เอ้ย ยิงไม่โดน โอเค ได้ชิ้นส่วนมาแล้วนะฮะ ชิ้นส่วนพวกนี้เราจะเอาไปทำออกซิเจนนะฮะ นี่คือเตียงนอนนะครับ มีเตียงนอนด้วยนะฮะ นี่ แล้วเป็นห้องแบบนี้ ไปๆนะฮะ ไปๆมาๆ ห้องนี้ยังไม่มีอะไรนะฮะ ห้องนั้นเป็นที่สำหรับนอน แต่ว่าข้างในตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเอาเป็นทำอะไรดี ผมก็เลยเอาเป็นอย่างนี้ไปก็แล้วกันนะ นี่ขี้เกียจนะ <laughs> นี่จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้โห นี่ผมสร้างหมดเลยนะ นี่อวกาศ บ้านอวกาศนะฮะ บ้านในอวกาศใช้ชีวิตบนในอวกาศด้วยนะครับ เนี่ย ออกซิเจนก็ต้องกินนะฮะ เป็นเรื่องไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว โอเค ก็แต่ว่าขอบอกนะคะว่า กดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเก่าๆนะฮะ เฮ้ย คลิปใหม่ๆดิ โอ้โห ถ้ามีคนแก้นี่จะฮาเลยนะ อันนี้ไม่มี ช่างมันเถอะ นี่ขอฟาร์มปลูกอันนี้ไว้สักพักนึงนะฮะ นี่เตรียมตัวคราฟเหล็กมาด้วย นะฮะ ต้องฆ่าไอ้นี่พวกนี้อีกยาวๆเลย มา เติมเติม เติมเติมมา ตัวนี้โดนแน่ ไป เอาไปดอก ว้าว ไอ้ บักนี่ บักนี่ไม่ได้ ไม่ได้ชิ้นส่วน เดี๋ยว เอามาตัวหนึ่งก็พอแล้ว ต้องอีก2อันนะ เข้าใจไหม การอีกหลายอันเลยนะ เข้าใจไหม เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละท่าแล้ว ท่าจะบ้า ว้าว เลือดเหลือ7 ไม่ยอม เลือดจะหายไป40ก็ตาม เวอเวอเวอเอาเวอเวอเวอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย งงไปหมดเลย โอเค ตอนนี้เราขอกลับไปที่บ้านของตัว เอ้ย ทำอะไรหนู หนู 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 โอ้โห บินมาแต่ไกลเลยนะ โอเค นี่คือใช้ชีวิตอยู่บนดาวหัวล้านนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะฮะ เราจะมาออกสำรวจกันในตอนนี้นะฮะ เราขอไปทางโน้นนะฮะ เพราะว่าเราไปทางนี้มาเยอะแล้วนะฮะ โอ้โห อยู่กันเป็นกลุ่ม โอ้โห มีคู่รักด้วย เราน่าจะจัดแข่งงานที่ดาวหัวล้านนะฮะ โอ้โห มีแร่พวกใครนะอะไรเยอะแยะ อุ้ย สู้เหรอ กระเด็นไปนู่นเลย อุ้ย โอเค ผมคิดว่า แต่คิดว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อึ๊บ มาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลยแล้วจะมาตรงไหนอะ นะฮะ บินข้ามไปยังบินต่อ ถ้าบินไม่พอเดี๋ยวมันจะตายโง่โง่ เฮ้ย เรื่องไหนบ่นี่ แล้วไม่มีออกซิเจนอะ เราขอขุดจาก ต้นนี้ก็แล้วกัน เอามา แล้วก็กิน นะฮะ กินเข้าไป ทำให้มันมีออกซิเจนแล้วก็ มีให้มีออกซิเจนนะฮะ นี่เราเดินออกมาไกลมากนะฮะ นี่ขุดเอาไปออกเยอะๆนะฮะ เพราะว่าเราจะได้ ต้องใช้ออกซิเจน เหนือธรรมชาติจริงๆ ไป โอเค เหนือธรรมชาติจริงๆ อ๋อ โอเค การเป็นตัดนี้นานมาก จะได้แต่ผมไม่ตัดเยอะก็แล้วกัน นะฮะ โอ้โห เยอะขนาดนี้ ฟันให้หมด ฟันให้หมด เฮ้ย ปาระเบิดเหรอ ปาระเบิดเหรอ เอ้ย ได้ชิ้นส่วนหนึ่ง ได้ชิ้นส่วนหนึ่ง เอาปาโดนตัวเองเฉย เอามีรักกับใคร เอาวิ่งหนีอีก เอา มัวกันไปหมด เอ้ย เรากำลังเข้าสู่ภูเขานะครับ เหมือนเขาแห่งนี้ เคยมีผู้เสียชีวิตมามากมาย แต่ขอให้เจอเพชรก็แล้วเถอะ เดินมายังไม่เจอเพชรเลยครับ สักก้อนเดียว แต่ว่าเรามาผิดทาง ไม่หรอกมั้ง ว่าจะ หวัดดี ไปนู่นเลย ธรรมชาติจริงๆ เลือดเหลือ7 รอดอาหาร ให้มันกินก่อน โอเค วิ่งเร็วขึ้นนะ เราจะวิ่งเร็วขึ้น มัน อย่างนี้แหละ เหนือธรรมชาตินะ เดินช้าลง เดินเร็วอ่ะ มีไหม มีเดิน กดออกซี่ เอ้ย นี่คือหินดาวทองแดงนะฮะ สามารถทำเป็นอีเตอร์ดาวทองแดงได้นะ มันจะดีกว่าเพชรมากๆเลยแหละ มันจะดีกว่าเพชร เราต้องการเพชรมากกว่าเธอเดี๋ยวตรงนี้ตอนนี้เพชรในกล่องเหลือ10เพชรนะฮะเราต้องรีบหาเพชรด่วนในทันที อ้าวเกาะไอ้นี่อีกแล้ว เกาะไอ้นี่เว้ย จอไปนู่นเลย เหนือธรรมชาติ ไปนู่นเลยคุณจิกิ้วกันจิกิ้ว ระวังโดนไอ้นี่ลามอุ๊บ เห็นไหมถ้าเราโดนไอ้นี่ลามโซนะครับเราจะตายทันที ก็เหมือนอย่างที่คิด อุ๊ย ดาวอินดาวทองแดงอีกแล้วแต่เราต้องการเพชรมากกว่า เข้าใจอะไรบ้างไหมโลกใบเนี้ย บินไปไกลเชียวนะ เอ้ย ขุดดิฮะ มาแล้วขุดมาแล้วได้หนึ่งอันแล้ว พวกเรา เห็นกระเปลเฮ้ย คิดว่าไม่มีแล้วละ นี่เจอเพชร เพชร เฮ้ย สีฟ้าแบบนี้เหมือนป๊อปปี้เพย์ไทม์เลยเฮ้ยคนละเรื่อง คนละเรื่องเลยอันนั้น นะคนละเรื่องเลยพี่น้อง เจอนี่ด้วย หลบได้ มันจะเป็นเม็ดๆนะครับ ให้เรา ไม่เราให้เราตายเนี่ย เฮ้ยเจอไก่สวัสดี โอ้โหร้องเหมือนอันนั้นไงไก่ของเล่นอะนะ เฮ้ยของเล่น มันก็เหมือนของเล่น โอ้ นี่เรามาไกลมากๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรเข้าบ้าง เอา ยังไงก็ตีไม่โดนอ่ะ ตี ไม่โดนทุกวันทุกวันทุกคืน โหเหนื่อยเหมือนปีนี้เว้ยยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ยเจออะไรว่ายานเหรอ ยานงั้นเหรอ เคยดูใกล้ๆหน่อยสิ มีอะไรบ้างจ้าหนู เอ้ย ปึ๊บ เอาทางนี้โอเค ไม่มีอะไรเลยโอเคไปละ โอ้ผมจะขุดเก็บไปวะลองขุดเก็บไปสักอันหนึ่ง ก็คงดี เก็บไปขุดเก็บไป เกมเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ก็ต้องหาแร่หาแร่แล้วยังไงตายทันทีโดนมาเตอร์ตี นะ ผมคิดว่าผมไม่อยากเล่น Poppy Playtime เลย น่ากลัวชิบเป่งเลย นะฮะ นอนไม่หลับแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลับมาที่โรงงานนะฮะ อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านนอนนะครับ มีความสุขแล้วนะฮะ อยู่บ้านนอนกินอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เจอ อ๋อ เกาะไอ้นี่ละ เกาะลอยฟ้า เกาะลอยฟ้าอีกแล้ว ดาวโหรานี่มันอันจริงๆ ถ้าเราเจอท่านปูชัยอย่างนั้นก็เราจะกรี๊ดเลยนะฮะ เข้าสู่ถึงการหมดกรี๊ดกันแล้ว โอ้เห็นดาวทองแดงคูณ2มา ขุดช้าจังเลยเว้ย ก็ผมใช้อันนี้นะ แล้วขุดช้าผิดปกติ มา กูด โอเคได้แล้ว ให้มันตายอย่างสยองให้มันรู้ไปนะฮะ เฮ้ย โอ้ ฉันเมื่อยจริงๆ โคตรเมื่อยเลย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้นะครับเมื่อยมาก ไก่เหลือง นะฮะ นึกถึงสีทองในเพชรซิมูเลเตอร์เลยนะฮะ ในเกม Roblox ไอตัวเหลืองๆอ่ะ คิดถึงน้องวัวนะ แต่น้องวัวจากไปแล้ว น้องดงวัวหายไปแล้วนะครับ ให้ไก่ไป โอ้โห พื้นที่โล่งจัด สงสัยเขาไม่มาตรงนี้กันหรอกมั้ง ไอ้พวกมอนเตอร์ มันตรงมอนเตอร์นะ แต่ว่ายังมี jump scare ก็ยิ่งเสียวๆอยู่ เดี๋ยวคลิปหลัง คลิปต่อไปน่าจะเป็นอะไรดีวะ น่าจะเป็น ไฮไลท์ปะ ไฮไลท์ ตัดออกครับ ตัดออก <laughs> โอเค ไม่มีเลย ออกเลยนะ โอเค โห บอกเลยนะครับ อันตรายจริงๆ ใครมานะครับ แต่ละ เราไม่สามารถอยู่ครบ 24 ชั่วโมงนะ เราจะกลับแล้ว <laughs> ขอกลับก่อนนะฮะ เริ่มออกซิเจนน้อย หมายถึงในชีวิตจริงอะ ออกซิเจนน้อย หายใจไม่ทั่วท้อง โอเค มานี่สมมติว่า อ้าว อุ้ย มาอยู่ที่ไหนวะ โอเค ยังไม่ลง ยังไม่ลง อุ้ย มี ABC ด้วยมีอะไรให้เรามาเอานี่มาโอเคสวยงามไปแล้วนะบ๊ายบาย กลับบ้านกลับบ้านต้องรีบกลับบ้านนะฮะ ฟ้าฟืด ฟ้ามืดกำลังจะดับลงแล้ว โอเคไปไป ไปแล้วก็ไป ค่ะคนที่เพิ่งมาเนี่ยมาใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะคะผม เด็ดเจ็ดกระป๋องจริงๆฮะ อ๋อสภาวะร่างกายไม่ดี สวยละ ต้องรีบกลับบ้านด่วน ถ้ามันหมอปลามถึงนี่แน่นอนเฮ้ยเดี๋ยว ตัดออกตัดออกเฮ้ย <laughs> เราเป็น หัวว่า ปีศาจว่างเปล่านะคะสัตว์ประหลาดว่างเปล่าเนี่ยคือบอสตัวใหม่นะครับ บอกว่าจะแบบมันจะอยู่ภูเขาไฟอยู่ในน้ำอยู่ในทะเลนะแล้วก็จะมีภูเขาไฟผุดขึ้นมามันไม่ใช่อยู่ในนรกนะฮะ มีคนโอ้ยเจอไฟแล้วเจอแสงไฟแล้ว ใครถึงว่าโอ้แสงไฟแสบตาเหลือเกิน มองนานๆตาจะบอดไปกันดีกว่า อุ้ย มาไหนมาไหน นี่คือฟาร์มข้าวนะนี่ลืมบอกเลย โอเคมาถึงแล้วนะฮะ กับการตะลุยดาวโฮลัสนะฮะบอกเลยเมื่อยมาก17 นาที โอเค โอเคถ้างั้นผมขอกล่าวเพียงเท่านี้นะ ให้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละ เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเรามาวางนี่กันก่อน ก็เก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ ตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้ก็ได้ปะ มา ที่เราเยอะ มันไม่ติดตั้ง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยอย่าเพิ่ง ไปไหนโอเค แล้วเราก็จะต้องเอา ไอ้นั่นมาไหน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  ไหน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  แฮ่ไม่เห็นมีเนี่ย เอามาประมาณอีก3 อันนะครับอีก3 อันผมบ้านผมมีเยอะบอกเลย เยอะมากนะครับ นี่ซ่อนอะไรเยอะแยะอยู่ตรงนี้วะเนี่ย แล้วก็ข้ามมาเป็นพลังงานว้าว ต่อไปแล้วก็จะเอา มัน ไอ ชิ้นส่วนไอของแกนพลังงานดาวแกนเนี่ย ก็คือ เอามาจาก ไอที่อยู่บนถ้ำนะครับมันจะหายากมากๆนะครับใช้คำนี้เลยยากมากๆนะครับ หาโคตรยากเลย แต่ว่ามีเยอะอยู่นะครับแต่อันจะไม่ค่อยเยอะ อาจจะไม่ถึงหลักสิบก็ได้แต่อันนั้นถึงหลักสิบ แต่ถึงไม่ถึงหลักแบบ20 20อ่ะ โอเค นี่ต่อไปอันนี้เลย เครื่องนี้นะฮะ หาจากไอชิปอัจฉริยะนะฮะ วิธีเขาก็จะมีชิปอัจฉริยะโลหะไทเทเนียมไทเทเนียมนี่เป็นแร่ที่หายากเหมือนเพชรเลยนะฮะแล้วไคยาไนท์หนึ่งอันมีหินมาลาไคอีกหนึ่งอัน หินมาลาไคจะคล้ายๆมรกตในไมน์คราฟนะ นี่ก็ ไอชิป อัจฉริยะได้ รู้ว่าเคยได้มาจากเกาะ ลอยฟ้านะ เกาะลอยฟ้าไม่ใช่ที่ดาวหัวล้านนะคะเกาะอะไรที่นี่แหละ นะครับตรงไปทางนู้นก็จะเจอนะครับที่เราเจอตอนนั้นที่เราตรงทาง นี่เราก็สามารถเลือกสถานที่ได้แล้วเราจะไปที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย ก็สำหรับโอ๊ย มันติดอะไรเนี่ย โอเคก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปละ